เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยยัดได้สักที ต้องจากบ้านนี้ไปแล้วสินะ ฮะ อะไรกัน ทำไมเป็นงี้เนี่ยออกไม่ได้อ่ะ โถ่เอ้ย อย่า
โอ
อ้าวว้าวแคราเวล
้
โอ้ย จะยกเรือนี้ให้พวกเราจริงๆเหรอเนี่ย
ค่ะ เอาไปใช้เถอะนะคะ
โอ้
รูปทรงอาจจะโบราณไปหน่อยแต่นี่เป็นเรือที่ผมออกแบบด้วยตัวเอง ผูไม้แบบคาเวลมันเป็นเรือแคราเวลที่มีใบเรือทรงสามเหลี่ยมเป็นศูนย์บังคับหางเสือ มีชื่อว่า Going Merry ครับ สำหรับการทำงานของมันนะครับ ถ้าหากจะปรับคานพยุงใบเรือด้วยครูการเน็ตแล้วก
อ้าวไม่ได้ไม่
็
เย้ย
ได้ ถ้าจะอธิบายเรื่องเรือแล้วก็มาอธิบายกับฉันคนเดียวพอ
เป็นเรือที่ดีจริงๆโดยเฉพาะส่วนหัวเรือเนี่ยเท่ชะมัด
ของจำเป็นสำหรับการออกทะเลน่ะ ก็เตรียมไว้ให้หมดแล้วนะคะ
ขอบใจนะรู้เห็นเป็นใจดีจัง
รู้อกรู้ใจต่างหากละเจ้าบื้อเอ้ย
เอาเหรอ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
คุณอุซบ
มันเล่นอะไรของมันนะหมอนั่นน่ะ
ยังไงก็ต้องช่วยหยุดอยู่แล้วน่ะ ไม่งั้นมีหวังกลิ้งมาชนเรือแน่เลย
ฮึบ
ขอขอบใจนะ
นี่ไงหยุดด้วยเท้า